มาตำซั้วแบบอีสานแซ่บๆกันเด้อพี่น้องจ้าโขลกพริกกบกระเทียมลงไปจ้าพอให้หยาบๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะไม่ต้องแหลกละเอียดมากก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปตามชอบเด้อพี่น้องจ้าหั่นๆแบบนี้ค่ะบีบมะนาวลงไปจ้ะจะเอาเปรี้ยวส่ำไหนก็กะเอาเด้อจ้ะเด้อใส่น้ำปลาร้าสองช้อนแล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งจ้ะผงชูรสครึ่งช้อนนู่นแล้วแล้วก็น้ำตาลทรายคลุกเข้าให้เข้าๆกันจ้ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้วก็ใส่มะละกอนะจ๊ะใส่มะละกอแล้วก็ใส่เส้นขนมจีนจ้ะเสร็จแล้วป้ากวางก็จะใส่ปูม้าแล้วก็ใส่ปลาหมึกที่มันเป็นแว่นๆแบบนี้คลุกให้เข้าๆกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอย่างง่ายเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวโพดจ้ะข้าวโพดนี่ไม่ต้องตำจ้ะคนๆให้เข้าๆกันก็พออยากได้กินแบบข้าวโพดเป็นยวงๆจ้ะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินไหมจ้ามาเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า กินแซ่บๆต่างแดนกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนอีกเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ป้ากวางมากินตำซั่ว มาชวนพี่น้องกินตำซั่วด้วยกันจ้าพี่น้องจ้าตำซั่วแล้วก็มีปลาหมึกจ้าพี่น้องปลาหมึกที่หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปูม้าจ้าตำซั่วปูม้าพี่น้องจ้าตำปูปลาร้าเนาะจ้ะเนาะใส่ข้าวโพดมาเป็นยวงเลยแกเอ้ยข้าวโพดต้มจ้ะแล้วก็มีผักกาดผักสลัดแล้วก็มี กวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีหน่อไม้มาเด้อพี่น้องแซ่บๆจ้ะวันนี้ ไม่อยากกินข้าวจ้ะพี่น้องอยากกินแบบแซ่บๆอืม อืม ขนมจีนแกเอ้ยเส้นอย่างเหนียวมาเด้อพี่น้อง อืม นัวปลาร้าจ้ะ อืม ปูมาพี่น้อง เนื้อโอโยเลยแกเอ้ย อืม หวาน อืม กล้ามแบบนี้ก็มีเนื้อนะพี่น้องรู้จัก มีเนื้อจ้ะ ขยันแกะจักหน่อยก็ได้กินพี่น้องเอ้ยอย่าไปทิ้งเด้อเสียดาย แพงเนาะจ้ะเนาะปูมา <laughs> ยิ่งอยู่ต่างแดนยิ่งแพงพี่น้องเอ้ย กินให้มัดทุกหมู่ทุกแนวอืม นี่ หวานหวาน อืม ข้าวโพด ปลาหมึกจ้ะ ผักหลายคือเก่าพี่น้อง อืม ผักสลัดกรอบๆแช่จอช่องช่องตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะ ช่องพักเนาะจ้ะ อืม เส้นมะละกอนิดเดียวพี่น้องเอ้ย นักนักขนมจีนแล้วก็ นักปูจ้ะ อืม ต้องใช้ค้อนทุบพี่น้องจ๋า กล้ามมันแข็งพี่น้องต้องใช้ค้อนทุบให้มันแตกจ้ะ นี่ เป็นยวงเลยค่ะเอ้ย อืม มะเขือเทศ อืม
ขอบคุณกำลังใจในการรับชมนะคะ หวัดดีจ้า